สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง พ่อเขาตักสายที่นี่
ซักทางแต่นี่ค่ะ มันบอกมีขายจริง
มื้อนี้ก็จะมาปั่นข้าว
ๆยืนโหดดอกไม้มันบอกแก่ดอก
โอ้ยเจ้ากาใส่ยางมีก็เสียบฮดมันดีกว่า
บ่ได้หดจากนี่
มันสิแก่ช่างมันสิแห้งตายก่อนซื่อ ดอกไม้ ปั่นข้าวดอตัวนี้พี่น้อง นี่ ปีกายนี่ได้สี่สิบสอบพุ่นนะเขาดอแม่พุ่นนะ ปีนี้สิฮอดบ่ห้าสิบเขาดอ ว่าเบิ่งเขาดอคือว่างามแน่ปีนี้นะ นั่นนะขาวขาว ขาวขาว โตมัดวันนี่ คนมาปั่นน้ำ แต่ก็แยกไว้ปั่นตัวนั้นก่อนแล้วจึงปั่นตัวนี้ ว่าท่านได้ ปั่นเนาะพี่น้อง เป็นคนเข่าตัวโบแล้ววันนี่แหละเนี่ย ยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำมื้อนี้ ข้าวออกมาไม่น่ากินดอกพี่น้อง
เอาแพยางเรืองนั่นมาเลยไป
พอดีพอแหละพี่น้องจังปั่นเนาะ กกดอกไม้ แม่เพิ่นบ่ได้รดน้ำมันแห้งเตะจกดิ เหรอ
ว่าแป้นค่ะเนาะ
เอ
สุกน้ำไม้
อยากแล้วสุกหน่อไม้
เขาบอกมีน้ำไม้แล้วยาม
โอ้ยน่ากินแค่ผักบงนี่บ่ลวกกับเจียวพริกนี่ บงงามๆนี่ ไปหาปั้นกินข้าวท่าก่อนพี่น้องเลย
ชงจงให้น้ำ
โอ้ยไปกินนี่น้ำยังบ่ผลไปสิไปชงไว้แล้วนี่
ชงแต่น้ำเป็นลายมันอ่อนมันนุ่ม
ชงไว้แล้วก็สีลวกพักอันนี้แล้วนี่เออ
ลืมข้าวนี่
ลืมยัง
โอ้ยเป่งน้ำไรลวไรลวง มันล้นเอง เป่งหน้าแล้วมันหนึ่ง
เก็บน้องเก็บเอาผักบงก่อนผักบงไปหากินข้าวถ่าก่อน ตอนนี้ก็เจ้าก็มาปั่นก็จะปั่นเลยพี่น้องสัวมาปั่น ปลาเธอออกมาน้ำเบอร์หาโตมาดิ บักเบอร์เกอร์บักดาดาบักด็อกแดก อีดุกดิก ใส่อีดีดีเด้ อีดีลบ อ้าวอีดีดีพันลบบักมุมนั่งอยู่ผู้บักมุมห้าโตหกโตทั้งอีดีดี นี่แต่โตใหญ่ๆกินข้าวเวิดมือละหวดนี่ กินมือละเต็มมวยเลยนี่ซองขาบเลยมาหกโต
ขึ้นมาได้ที่นี่ รถโก
<laughs> อยู่ใช่
ด กินนี่มันอยู่ในนี่
ประเทศนางก็
มันขึ้นมานี่
ขึ้นหัวกระได อย่าอย่าคบกัน อย่าคบร้านบักเบอร์เกอร์ ร้านใหญ่ก็เลยฮะ บักนี่รุ่นเดียวกับบักดาอันนี้น้องมันอีดุกดิก บักเบอร์เกอร์นี่น้องแม่มันนี่ บักมุมเด้ บักมุมหารุ่นเดียวกับดีดีกับแม่บักเด็กน้อยชุบนี่ เบิกก็จะปั่นเข่ากัน เขาปั่นได้ลายเติบแหละพี่น้องเพราะว่าค่อยลงไปเกี่ยวเข่าก่อนเนาะ เป็นรถพ่อพลอยไซเพิ่นนั่นแหละเพิ่นครับเพิ่นนะ คนงานมันก็มีพ่อเฒ่าพายแล้วก็ ลูกหลานละบ่สองสามคน สี่คนถึงแล้วหั่นแหละ โอ้ยจันทีเบิร์ดเลยจักได้จักสอบทาเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เข้าเบิดหน้าโน้นหนึ่งได้ เข้าหน้ายอดซ้ำให้แล้วก็เข้าแถวโน้นนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ แถวลุบกำลังเกี่ยวอยู่ท่านได้เก็บกู้ขึ้นมาจากอัน อันนี้ก็เป็นสอบซ้ายพอเพิ่น หาตักขูดเอาในหญ้าเอาเข้าเมื่อเทตีนเหล้าเลยหัวสิหยกเหล้าวันอังคารน่ะ เสร็จแล้ว ได้จากเป่าแล้วภูเขา บ้านเขาเอิ้นปั่นเข่าเนาะพี่น้องแต่ฝั่งไทยเพิ่นอาจจะเอิ้นสีเข่าเนาะ จักได้จักสอบเลย ว่าสิฮอดห้าสิบสิฮอดอยู่บ่เนาะพี่น้องเข้าก็ได้ มันเต็มไม่สิบัดบัดปั้นแล้วจะนะเขาก็เทียนออกเขาตักออกพอดีมัดปากมันได้เด้พี่น้อง แต่เวลาเขาซีก็เขาปั่นก็สิปั่นเต็มเต็มมันสิเลย สาวกระสอบ สมมุติว่าเข้าเขาได้สาวสอบเพิ่นก็เอาไปสอบหนึ่ง เพิ่นเอาใส่เขาสอบเต็มเต็มมันสิเวลาเพิ่นเอาไปก็ไปสอบเต็มเต็มแบบนี้แหล้วพี่น้อง คืออันนี้เวลาเวลาเขาตักออกแล้วเขามัดปากมันก็สิได้มากกว่านี้นิดหน่อยเพราะว่าเขาเทียนใส่กันไว้เนาะ เอาที่ลงเนี่ยบางก่อนพี่น้องว่าสิได้จักสอบเนาะ เพื่องมันเอาไว้งัวกินพี่น้อง ปีได้ว่าสิเอาไว้ให้มันอันนี้เฮ็ดเพื่องกับบ่ได้เนาะ เวลาง่วนบ่มีหญ้ากินแล้วมันก็กินเบิดหั้นนะ ก็พอได้ให้แต่งัวกินนั่นแหละ มาลุ้นกันว่าจะได้จักสอบเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ทีมงานปั่นเข้าบ่ว่าผู้ใดก็บ่ว่างเลยแหละพี่น้องค่ำไซก็ ค่ำไซก็อยู่หั่นคือเมื่อวานนี่เขาก็อยู่หน้าแถวบ่ได้ไกลกันปานใดนี่เนาะ ค่ำแล้วก็อยู่นี่ แต่ละปีนี่คิวยาวนะพี่น้อง มือหนึ่งลายลายเจ้านะไปปั่นเข่าเนาะจนค่ำพู้นแหละบางมือก็จนเดิกเติบพู อันนี้ก็สิเป็นรถในหมู่บ้านเขาเองนี่แหละ ห้าสิบสี่สอบแล้ว ห้าสิบสี่ หาก็ได้ห้าสิบสี่สอบทั้งสอบตั้งในกกเสาน่ะเนาะ ประมาณห้าสิบกว่าสอบแล้วพี่น้องบ่ฮอดหกสิบหรอกเนาะ ปั่นอีกในรถแล้วก็สิเคลียร์ขี่ล้านหมดบรรทุกเข้าไป ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าทั้งตัวนะ ข้าวปลูกเนาะอันนี้ฮะ อ๋อนะข้าวปลูก ข้าวธรรมดาได้ห้าสิบสี่สอบ ตัวในรถไทยนะข้าวปลูกเนาะพ่อเพิ่นเอามาปั่น ปั่นตัวนั้นแล้วปั่นตัวนี้ โอ้ขี้เครื่องมันปิวมาพี่น้อง ตัวมันหล่นนี่ได้ป่ะสอบหนึ่ง ประมาณห้าสิบกว่าสอบแล้วพี่น้องประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้าสอบแหละเนาะวันนี้มันก็เคลียร์ไป ตัวเพิ่นปั่นอยู่นี่นี่เขาปลูก โตมาลำหลังค่ะ พ่อเพิ่นสิเอาดอกไม้บักใส่ไม้ไว้ เวลาตักข้าวจังบ่ลืมว่านี่เป็นข้าวปลูกนะพี่น้อง เอาวางเอาวางดอกไม้ไม้ไว้ เขาปลูกซองกระสอบกว่า สองสอบปลายเขาปลูก ข้าวอันนี้เขาก็ได้หาสิบสี่สอบ ตั้งตัวตั้งไว้นะฮัน บ่ฮอดหกสิบสำเนาะ อันนี้อันนี้ข้าวขาวแล้วนี่ ข้าวขาวหน้าโน้นเพิ่นก็มาปั่นนำ นี่ เอาง่ายข้าวหน้ายอดกับแถวโน้นนี่เบิดเบิดนี่ได้หาสิบปลายสอบนี่ มันจะเป็นข้าวชนิดอีกชนิดหนึ่งที่มันต่างกัน ห้าสิบสี่อันนี้ได้บ่สอบหนึ่งน่าจะได้เนาะ ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าทั้งตัวนี้ โอเคพี่น้องสรุปแล้วก็ห้าสิบห้าสอบ เขาปลูกสองสอบก็เป็นห้าสิบเจ็ด ก็ไล่เอาแต่ข้าวธรรมดาเนาะ นี่ไล่เอาทั้งตัวนี้ ประมาณน่าจะประมาณสอบหนึ่งตัวนี้ กองเฟืองไว้งัวกิน หมุนเบิดกกลงไม้แถวนี้
ที่หล่อบ่เจาะ ปูซะก่อนเอาลำไร
อันนี้สิเป็นพวก
ลำเลียงขึ้น
ขี้แกบแล้วก็เศษ
ทีนี้นี่ปุ๊บ ก็ใช้เลยก็
กลางมันเนาะพี่น้อง กองจุดพูน
เออก็ใส่หนังเยอะมัดไว้
เออพอบ้านบ้านนี่เขาดื้อประกาศให้เลย
หือ
พอบ้านบ้านเจ้านี่ดื้อประกาศให้เลย
น้ำหมักใหม่ หมักใหม่ก็ได้นะ
ประกาศมือหนึ่งสิบเธอ
คือกันได้ส่วนคน คนที่มักมันมัน
เข้าเกียร์ลาดเนาะพี่น้อง แต่ละปีสิปั่นสองรอบเนาะ บัดแล้วนะลุ่มก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง สอบที่ห้าสิบห้าพี่น้องนะ น้ำมือกับเจ้าอ่ะ เป็นห้าสิบห้ากระสอบ ตัวหน้าได้เพราะสอบหนึ่งน่าจะได้เนาะเพราะว่าเข้าอยู่นี่ก็ลายเติบอยู่ เข้าวัดลานเนาะพี่น้อง เบิดแล้ววันนี้อยู่ร้านเบิดแล้ววันนี้พี่น้อง เยี่ยงกระเติด เข้านะลุ่มกับคนไว้อยู่ตูบไปแล้ววันนี้บ่ได้เอามาแล้วตารางเถียงเนาะ
มาแทนตัว รอบนี้ได้บนท่านได้เข้าบ้าน
ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง เข่าปลูกซองกระสอบเข่าอันนี้ห้าสิบเจ็ดกระสอบ รวมกันประมาณห้าสิบเก้าสอบ
ข้างกูมี
ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เข้าตัวนี้ก็ เข้าหน้าโน้นเข้าดอปีนี้ได้ลื่นปีที่แล้วแต่เข้าหน้าลุบ โบแน่อาจจะลุบกว่าปีที่กายเพราะว่าเข้าหน้าลุบมันบ่ค่อยห่วงใหญ่ปีนี้เนาะ มันมีแต่ใบเข้าหน้าลุบปีนี้ แต่ข้าวหน้าโน้นผัด ไข่อยู่ปีนี้หั้นนะ ข้าวหน้าลุบผัดบ่ค่อยปานใดปีนี้ จะอาจจะแต่ข้าวอันนี้นี่ได้กว่าปีกายปีกายนี่สี่สิบสอบแม่เพิ่นเนาะ ปีนี้ห้าสิบเจ็ดสอบลื่นสิบปลายสอบ
ชื่อได้เหรอ
แต่ตัวหน้าหน้าลุบหาน่าจะ รุดกะล้อรุ่นบัดปั่นรอบ บัดแล้วเบิดเนาะคนเข้าแล้วเบิดแล้วเบิดทงเกี่ยวแล้วเบิดทงสิมาได้จากสอบ อันนี้สรุปกะห้าสิบห้าสิบเก้าสอบทั้งเขาปลูกเขาปลูกซองกระสอบพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ มิวกี้มิวกี้กับพลอยใส่ สาวแพนกับยายเป็นพี่เลี้ยงเด็กช่องมือเลยกับเมื่อวานนี่กับมือนี่ มากับมานำจนเบิดกูโตเลยบัดนี้
บ่มีก็หาเสีย
แม่พลอยใส่ลงไปเกี่ยวเข่าวสาวแพนก็เลยอยู่น้ำลานช่องมือเลยเนาะ ห้าสิบเก้าสอบ เพิ่นก็เอาไปซองกระสอบแล้วเนาะ สมมุติว่ามันบ่เต็มจังใดก็ข้าวหน้าก็เฉลี่ยกันนะนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะพี่น้อง สรุปปั่นข้าวนานูนปีนี้ก็ ใครอยู่ ใครกับปีกายนี่อยู่ พ่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะจังใดก็ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไปกับกระสอบข้าวของเราแหละสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง